สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ketnoi channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวตำนาน นิทานพื้นบ้าน โดยจะนำเสนอเรื่อง นิทานราหูอมจันทร์ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในอดีตชาติภพหนึ่ง มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง มีบุตรชายด้วยกันสามคน แทนชื่อให้เข้าใจกันง่ายๆเลย ลูกคนโต ชื่อว่าพระอาทิตย์ ลูกคนรองชื่อว่าพระจันทร์ ส่วนคนสุดท้ายชื่อว่าพระราหู ในเวลาต่อมา เศรษฐีเกิดตกยาก ขัดสน ทำธุรกิจผิดพลาด จำต้องจากไปหาทำเลใหม่ๆ เพื่อสร้างตัวทำมาหากินอย่างที่อื่น จึงได้ถวายเคหสถานอันเป็นที่อยู่อาศัย ให้เป็นธรณีสงฆ์ แล้วก็ยกครัวออกเดินทางไปตั้งหลักยังชนบทห่างไกล พ่อแม่และลูกทั้งสามช่วยกันประกอบอาชีพทำมาหากินด้วยความขยันหมั่นเพียร ทำให้ฐานะของครอบครัวค่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้น พี่คนโตเป็นเสาหลักของบ้าน ก็อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างเข้มงวด จูจี้จุกจิกกับน้องๆ ทำให้มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยขึ้น ส่วนน้องคนรองก็มักจะรักความสบาย ช่วยงานบ้างไม่ช่วยบ้าง แต่ก็มีเสน่ห์ คือเป็นคนช่างปรนนิบัติ ชอบบริการ ประจบ จงเป็นที่รักของบิดามารดา ส่วนน้องชายคนเล็ก ออกแนวฉลาดพลิกแพลง มีหัวทางการค้า มีชั้นเชิงในการทำธุรกิจ เหนือชั้นกว่าพี่ทั้งสองเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความหัวการค้า จึงต้องมีเล่ห์กล คบหากับคนไม่เลือกชนชั้น มีการสังสรรค์ดื่มสุรา ก็เลยไม่ลงรอยกับพี่ชายคนโต แล้วก็ยังมีธุรกิจหมุนเงินกับพี่คนรอง ไม่ว่าจะเป็นการกู้ หรือว่าการให้กู้ แล้วแต่วาระโอกาส ต่อมาไม่นานนัก เศรษฐีผู้เป็นบิดาก็ได้สิ้นอายุขัย เสียชีวิตด้วยความชรา มารดาและบุตรทั้งสามจึงได้ทำการฌาปนกิจตามประเพณี แล้วได้ไปนิมนต์พระสงฆ์ มาเจริญพุทธมนต์ทักษิณานุปทาน ฉันภัตตาหารที่บ้าน เป็นการทำบุญครบรอบเจ็ดวัน บุตรชายทั้งสามก็พากันเอาภาชนะมาใส่อาหารเพื่อตักบาตรถวายพระสงฆ์ พระอาทิตย์ ออกหน้ารับแขกเป็นหน้าเป็นตาของงาน จึงได้นำขันทองใส่ข้าวของเพื่อเตรียมตักบาตร พระจันทร์น้องชายคนรองก็วิ่งบริการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาร่วมงาน ก็ได้นำขันเงินมาใส่ข้าวของสำหรับตักบาตรเช่นกัน ส่วนพระราหูน้องชายคนเล็ก กำลังวุ่นวายกับการจัดงานอยู่เบื้องหลัง รวมทั้งกินเลี้ยงเมามายกับเหล่าบริวาร จึงออกมาแบบงงๆมึนๆ ไม่มีเวลาจัดภาชนะให้สวยงามเหมือนพี่ทั้งสองได้ มองหาภาชนะใดมาใส่ข้าวเพื่อตักบาตร ก็แทบจะหาไม่ทัน เหลียวซ้ายแลขวา เจอขันกะลามะพร้าว จึงรีบคว้าเอามาตักข้าวเพื่อจะใส่บาตร พระอาทิตย์พี่ชายคนโต จึงอธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ใช้ขันทองคำนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้กำเนิด มีรัศมีกายสุขสว่าง และวรรณะเปล่งปลั่ง ดุจทองคำเจิดจรัส ส่วนพระจันทร์น้องคนรองได้อธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ใช้ขันเงินใบนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้า กำเนิดเป็นผู้มีรัศมีกายและวรรณะเป็นสีขาวนวลสว่าง ดุจเงิน อย่างน่าพิสมัย ส่วนน้องคนเล็ก พระราหู เมื่อได้ยินพี่ทั้งสองอธิษฐาน ก็ทำให้รู้สึกเคือง รู้สึกหมั่นไส้เป็นอย่างมาก ด้วยว่าตนเองนั้นได้ใช้เพียงขันกะลามะพร้าว แล้วจะให้อธิษฐานสิ่งใดได้อีก ฉับพลันความคิดที่เกิดจากการหมั่นไส้ของพี่ชายทั้งสอง ก็เกิดไอเดียอธิษฐานว่า ขอให้อานิสงส์แห่งตนนี้ แม้เพียงจะใช้กะลามะพร้าวตักบาตร แต่ก็ เป็นแม่งานจัดงานบุญใหญ่ ให้กับบิดาผู้ที่ล่วงลับ แสดงถึงความกตัญญู กตเวทิตา ก็ขอให้ข้าพเจ้าจงกำเนิดมีร่างกายอันใหญ่โตอย่างหาประมาณไม่ได้ ให้ใหญ่ถึงขั้นสามารถบดบังทุกแสงสว่างได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะยามกลางวันหรือว่ายามกลางคืน นับว่าเป็นคำอธิษฐานที่เอาความสะใจเป็นที่ตั้ง เป็นเช่นนั้น พระราหูจึงสามารถบดบังแสงสว่างพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ตามแรงอธิษฐาน แต่ก็เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ในที่สุดก็ต้องคายออกมา ฉะนั้นแล้วจึงเกิดเป็นเรื่องเล่าในทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับคราสจากพระราหูบดบังแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ เกิดเป็นตำนานสุริยคราสและจันทรคราสเป็นต้นมาค่ะ นี่ก็คือเรื่องเล่าตำนานที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ มีทั้งความสนุกและข้อคิดด้วยนะคะ Ketnoi Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ